เราอยากจะให้เงินเราทำงานแล้วก็ได้ผลตอบแทนเยอะๆเราตั้งใจจะเป็น value investing เป็นคนคัดเลือกหุ้นดูจังหวะดีแล้วก็เข้าไปลงทุนแล้วก็ถือยาวแบบเป็นเจ้าของกิจการพอลงทุนไปนานๆปุ๊บเอ๊ะการลงทุนในหุ้นมันก็มีความผันผวนนะในการลงทุนแต่ละครั้งเนี่ยเราเจ็บสุดได้แค่ไหนการเป็นนักลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความรู้นะหัวใจสำคัญที่สุดมันคือประสบการณ์ สวัสดีครับโค้ชหนุ่มจักรพงษ์ เมษพันธุ์นะครับเป็นเจ้าของเพจ The Money Coach เพจการเงินครับผมเริ่มต้นเข้าสู่วงการลงทุนครั้งแรกน่าจะมาจากในช่วง 2540 นะครับหลังจากที่เริ่มเคลียร์ปัญหาหนี้ของตัวเองได้พอแก้หนี้ตัวเองได้เนี่ยเงินมันก็เริ่มเหลือพอเงินมันเริ่มเหลือเนี่ยเราก็เริ่มอยากจะหาช่องทางที่จะต่อยอดเงินประกอบกับตอนที่แก้ปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยเราได้เริ่มรู้เรื่องของความรู้ทางด้านการเงินมากขึ้นนะครับความรู้หนึ่งที่มีก็คือเฮ้ยวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องหยุดทำงานนะวันหนึ่งเราจะต้องพักผ่อนเพราะฉะนั้นวันนั้นเราต้องมีเงินไว้สักก้อนหนึ่งที่จะดูแลตัวเองอันนั้นนะคือจุดเริ่มต้นของการลงทุนเลยเพราะว่าพอเรามาคิดอย่างนี้ปุ๊บโอ้โหกว่าจะแก้หนี้จบก็นานแล้วถ้ายังช้าอีกนะแล้วก็ใช้การออมอย่างเดียวก็คงจะไม่ได้ตรงนั้นแหละที่เริ่มสนใจแล้วก็ศึกษาเรื่องการลงทุนอย่างจริงจังเริ่มต้นลงทุนครั้งแรกเนี่ย กับหุ้น นึกภาพหลังปี 40 เศรษฐกิจตกลงไปสักช่วงระยะเวลาหนึ่ง หลังจากนั้น 2-3 ปีหลายๆธุรกิจเริ่มฟื้นตลาดหุ้นเริ่มกลับมาก็น่าจะคล้ายๆกับช่วงเวลาแบบนี้เลยนะพอ หุ้นมันขึ้นหลายๆคนก็เข้าไปสนใจแล้วก็เริ่มลงทุนจำได้ว่าลงทุนในหุ้นครั้งแรกเนี่ยปี 2546 แต่ว่าก่อนที่จะลงทุนเนี่ยศึกษาอยู่2ปีนะฮะแล้วก็เริ่มลงทุนตัวแรกก็คือลงทุนในหุ้นเลยตอนนั้นใช้เงินไม่เยอะครับ 5,000 บาทเป็นการเริ่มต้นเปิดบัญชีที่เลือกหุ้นเนี่ยเหตุผลสำคัญก็คือเรื่องของอัตราผลตอบแทนเลยเราอยากจะให้เงินเราทำงานแล้วก็ได้ผลตอบแทนเยอะๆ ก็ถ้าเทียบกับพวกตราสารหนี้เนาะหรือการฝากเงินเนี่ยโอ้โหมันไกลเลยในขณะที่ตลาดหุ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะทำได้โดยเฉลี่ยระยะยาวเนี่ย 8-12% รวมเงินปันผลด้วยเราก็มีความรู้สึกว่า ตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังหาเงินได้ไม่มากถ้าเกิดว่าหาเงินได้น้อยและผลตอบแทนน้อยด้วยเนี่ยแหมมันยิ่งไปกันใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าเงินเก็บเงินออมเรายังไม่มากแต่ว่าตัวผลตอบแทนมันสร้างได้เยอะมันก็เลยมีโอกาสที่มันจะทำเงินได้เยอะๆเพราะฉะนั้นตัวแรกๆที่จับเลยก็คือเรื่องของหุ้นนะครับ ถ้ามาถึงวันนี้มีสินทรัพย์น่า จะเกือบทุกประเภทนะถ้าเป็นก่อนหน้านี้เนี่ยแทบจะลงทุนในหุ้นเกือบ 100% เลยไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนหุ้น RMF ก็ลงหุ้นอีกนะฮะแต่ว่าน่าจะคล้ายๆกับตำราการลงทุนทั่วไปที่เขาบอกว่าพออายุเริ่มมากขึ้นเนี่ยนะความสามารถในการรับความเสี่ยงหรือว่าความอยากที่จะเสี่ยงเนี่ยมันก็จะน้อยลงในปัจจุบันก็จะปรับสัดส่วนเป็นนะครับถ้าเป็นหุ้นเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณสัก 60% ก็ยังอยู่ในกลุ่มที่เยอะที่สุดอยู่นะครับพวกสินทรัพย์ที่เป็นเงินฝากแล้วก็พวกตราสารหนี้รวมไปถึงกองทุนรวมตราสารหนี้ก็มีอยู่ก็น่าจะประมาณสัก 20% น่าจะได้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของที่ดินสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์อันนี้ก็ มีอยู่ประมาณสักเกือบ 20% เหมือนกันนะครับแต่ก่อนจะถือเยอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ถือเท่าไหร่แล้วนะครับจะเน้นเป็นที่ดินมากกว่าแล้วก็มีทองคำไม่เยอะมากนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็เริ่มไปแตะคริปโตบ้างพอได้เข้าไปศึกษาปุ๊บก็เข้าใจว่ามันเป็นอนาคตแล้วก็เลยมีแต่ไม่เยอะครับสัดส่วนอยู่ประมาณสัก 5% ไม่ถึงหรอกนะครับ เรื่องกองทุนเนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากช่วงแรกๆเลยนะที่เราลงทุนหุ้นเราคิดว่าแม่ถ้าเลือกหุ้นเองได้นะแล้วซื้อแล้วมันเด้งเติบโตไปใหญ่โตเนี่ยเราถือว่าเราน่าจะเก่งนะแต่สุดท้ายเรามานั่งนึกได้ว่าเฮ้ยจริงๆไม่ใช่ เราลงทุนเรามุ่งเราไม่ได้อยากให้ใครรู้สึกว่าเราเก่งแต่ว่าเราลงทุนเพื่อที่จะให้ผลตอบแทนมันเติบโตเพราะฉะนั้นหลังๆก็เริ่มปรับมาที่กองทุนรวมหุ้นพอลงทุนไปนานๆปุ๊บเอ๊ะการลงทุนหุ้นมันก็มีความผันผวนนะครับเพราะฉะนั้นมันควรจะมีสินทรัพย์มั่นคงไว้อยู่ส่วนหนึ่งที่เกิดเหตุอะไรพลิกผันนะครับใครลบกับใครอะไรยังไงเนี่ยเราก็ยังมีส่วนที่มันเป็นมั่นคงอยู่ตอนนั้นก็เลยมีการเก็บในส่วนของพวกกองทุนตราสารหนี้เพิ่ม นะครับเหมือนเรียกว่าคนเราไม่ต้องบู๊ตลอดนะครับแต่ปรับส่วนผสมให้บู๊ก็ได้เกิดปัญหาก็รับได้อันนี้น่าจะสมดุลกว่านะครับ เล่าเรื่องตอนเริ่มต้นลงทุนแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างที่เล่าไปว่าศึกษาเรื่องหุ้นมา2ปีเต็มอ่านหนังสือทุกเล่มเลยที่เกี่ยวกับ value investing หรือการลงทุนแบบเน้นคุณค่า นะครับแล้วก็ไปเรียนที่ตลาดหลักทรัพย์ทุกคอร์สเลยนะครับเขาเปิดคอร์สเกี่ยวกับการลงทุนหุ้นแบบเน้นคุณค่าเราก็จะไปเรียน2ปีเต็มๆที่เราเรียนแบบไม่ลงทุนเลยเพราะว่าอยากให้มีความรู้จริงๆเสร็จแล้วพอเริ่มลงทุนจริงๆเนี่ยเปิดบัญชี 5,000 บาทครับแล้วก็ตัดสินใจเลือกซื้อหุ้นไป3ตัว เราตั้งใจจะเป็น value investing เป็นคนคัดเลือกหุ้นดูจังหวะดีแล้วก็เข้าไปลงทุนแล้วก็ถือยาวแบบเป็นเจ้าของกิจการแต่พอลงทุน 5,000 บาทแรกพี่นั่งดูหุ้นทุกวันเลยนะครับ <laughs> นั่งดูเฮ้ยขึ้นเฮ้ยลงเฮ้ยขึ้นเฮ้ยลงจนเราแบบสุดท้ายเราทนไม่ไหวอะเราตัดสินใจขายในจังหวะที่มันขาดทุนลงไปเยอะทั้งที่เราก็เลือกหุ้นมาดีแล้วแล้วเราก็รู้ว่าอนาคตมันน่าจะดีแต่ว่าด้วยความผันผวนระยะสั้นแล้วก็ความใหม่ในการลงทุนเราขายทั้งหมดจำได้ว่าขาดทุนไม่เยอะครับ ขาดทุนไปแค่ประมาณ พันกว่าบาทเองแต่ว่าลองเทียบนะเราขาดทุนไปพันกว่าบาทบนเงิน 5,000 มันถือว่าเยอะมากคือ 30% สุดท้ายสิ่งที่เราบอกตัวเองได้ก็คือว่าเฮ้ยการเป็นนักลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความรู้นะ หัวใจสำคัญที่สุดมันคือประสบการณ์ นะครับถ้าเรามีประสบการณ์ในการลงทุนเข้ามาเรียนรู้เรื่องการลงทุนเร็ว นะครับลงทุนตั้งแต่มีเงินน้อยๆนะครับสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่ามันจะทำให้เราควบคุมตัวเองในการลงทุนได้มากขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้น จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยพอขาดทุนไป 30% เนี่ย นั่งทบทวนตัวเองใหม่ เริ่มจากการกลับไปนั่งอ่านหนังสือใหม่นะครับแล้วก็พบว่าเอ๊ะ เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องหนังสือนี่นะไม่ใช่ความรู้นี่นะเพราะเราก็รู้กลับไปอ่านอีกรอบนึงเราก็รู้อะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายเรากลับมาปรับวิธีการลงทุนของเราใหม่ก็คือ คัดเลือกหุ้นเหมือนเดิม นะครับรอจังหวะซื้อเหมือนเดิมเมื่อซื้อแล้วเนี่ยบอกตัวเองว่าให้เป็นคนที่ไม่เปิดไปดูมันเพราะว่าถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการเรามีผู้บริหารที่อยู่ในบริษัทนั้นเขาดูแลกิจการให้เรา ก็เลยเปลี่ยนวิธีว่าไม่ต้องดูบ่อยตอนนั้นก็ปรับมาเป็นดูแบบ3เดือนครั้งนะครับจากนั้นก็เปลี่ยนเป็น6เดือนครั้งปัจจุบันเนี่ยปีละครั้งยกเว้นว่าในบางจังหวะที่มีข่าวอะไรเกี่ยวกับธุรกิจตรงนั้น ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องค่อยๆค่อยๆฝึกนะครับแล้วค่อยๆปรับตัว นะครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญแล้วก็ในมุมนึงมันก็ทำให้เราปรับตัวเองให้เป็นนักลงทุนได้จริงๆอดทนรอคอยดูผลของการตัดสินใจของเราได้นานขึ้น เกิดขึ้นในปี 2009-2010 นะครับย่างกันประมาณนี้ช่วงนั้นมันเกิดจากการที่ช่วงประมาณสักปี 2000 เป็นต้นมาเนี่ยพี่จะลงทุนในตัวพวกกลุ่มที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เยอะนะครับลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า เสร็จแล้วช่วง ก่อนหน้าปี 2008 เรามีการขายทำกำไรออกไป นะครับความตั้งใจของการขายสินทรัพย์พวกอสังหาริมทรัพย์เนี่ยพวกบ้านเช่าอะไรต่างๆออกไปเนี่ยเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้เคลียร์หนี้ให้คุณพ่อ นะครับพอเคลียร์ปุ๊บมันก็ยังเหลือเงินก้อนใหญ่ นะครับเราก็หาสินทรัพย์ประเภทอสังหาลงทุนไม่ได้ในช่วงเวลานั้นปรากฏว่า ปี 2008 เกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์พอดี นะครับถ้าใครจำได้หุ้นไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,700 ตกลงมาเหลือต่ำกว่า 500 ก็เลยเริ่มวางหุ้นในส่วนที่เป็นหุ้นบลูชิพนะหุ้นธนาคารใหญ่หุ้น โรงพยาบาลดังอะไรต่างๆที่เหลือก็ใส่ไว้ในกองทุน LTF ในยุคนั้นนะครับก็คือเป็นหุ้นไทยเลยก็คือเลือกไม่ถูกแล้วเอาซื้อเป็นกองทุนเหมาไปชุดเดียวเลยละกันเพราะว่ามันตกไปเยอะมาก ผ่านไปประมาณสัก2 ปีได้นะครับอเมริกาเขาก็ boost ธุรกิจของ boost ตัวเศรษฐกิจเขาขึ้นมาได้ หุ้นหลายๆตัวในพอร์ตเราก็เลยโตขึ้นมาแบบ3 เท่านะครับในช่วงเวลานั้น3 เท่า4 เท่าเลย มันก็เหมือนกับว่าเป็นจังหวะด้วยต้องยอมรับว่ามันเป็นโชคด้วยเราขายสินทรัพย์ชุดหนึ่งไปได้เงินมาจังหวะหุ้นมันตก นะครับแล้วเราก็ใส่มันไปเต็มๆนะครับ ตอนนั้นก็อาศัยไอเดียของวอร์เรน บัฟเฟตต์แหละนะครับจงกล้าในขณะที่คนอื่นกำลังกลัวนะครับตอนนั้นเราก็รู้สึกว่า หุ้นไทยเราไม่ได้มีปัญหาอะไรเราก็ ซื้อได้นะครับก็เลยตอนนั้นก็เลยได้กำไรเยอะที่สุดแล้วนะครับ คิดว่าที่น่าจะเหมือนกันนะครับเท่าที่ดูนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมีเหมือนกันเนี่ยคือ mindset ที่ว่าการลงทุนเนี่ยคือแผนการ หลายคนคิดว่าการลงทุนแค่เอาเงินไปหยอดใส่ในสินทรัพย์สักตัวหนึ่งและเดี๋ยวสินทรัพย์ตัวนั้นมันโตเราก็จะรวยขึ้นแต่จริงๆไม่ใช่ครับเบื้องหลังการเอาเงินไปวางในสินทรัพย์ใดๆเนี่ยมันมีแผนการมีขั้นตอนการคัดเลือกนะครับมีขั้นตอนการใส่เงินลงทุนนะครับระยะเวลาการถือครองแผนถ้าเกิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คาดไว้มันไม่เป็นไปตามคาดเนี่ยพวกนี้เขาจะมีแผนการรองรับไว้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าเอาหนึ่ง mindset จริงๆคือการลงทุนคือแผนการ ข้อที่1เลย ไม่รู้ไม่ยุ่ง นะครับอันนี้จะใช้เทคนิคนี้ตลอดก็คือว่า ต่อให้ใครเขาจะเชียร์กันขนาดไหนนะครับตลาดอะไรมันจะร้อนแรงมากแค่ไหนเนี่ยคือถ้าพี่ไม่รู้เรื่องเนี่ยคือไม่ยุ่งเลยจะไม่แตะไม่มีความจำเป็นอะไรใดๆนะครับถ้าจะเข้าไปแตะก็ต่อเมื่ออ่านแล้วศึกษาแล้วนะครับข้อที่2เงินต้นของเราเนี่ย ต้องไม่หายคำว่าเงินต้นไม่หายนี่ไม่ได้แปลว่ารับความเสี่ยงไม่ได้นะครับหมายความว่าทุกครั้งก่อนจะลงทุนเราจะคิดเรื่องนี้ก่อนว่า ถ้าลงทุนไปแบบนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงอะไรที่มันจะเกิดขึ้นได้บ้างการเข้าใจความเสี่ยงเนี่ยมันช่วยทำให้เรา นอนหลับสบายมากขึ้นนะยกตัวอย่างเช่นเราลงทุนในหุ้นเนี่ยเรารู้ว่าเดี๋ยวบางจังหวะมันจะตกลงไปแรงๆได้บ้าง ถ้าคนที่ไม่พยายามเรียนรู้เรื่องความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยพอเวลาลงทุนจริงเราก็จะเครียดนอนไม่หลับนะครับเพราะฉะนั้นการเข้าใจความเสี่ยง การรู้ความเสี่ยงนะครับแล้วก็พยายามที่จะทำให้เงินต้นเราเนี่ยไม่สูญหายไปในระยะสั้นๆเราอาจจะปกป้องมันไม่ได้แต่ถ้ามองระยะยาวๆจริงๆเนี่ยเราทำได้นะครับข้อที่3ก็คือทุกครั้งที่ลงทุนเนี่ย จะเตรียมใจไว้เจ๊งอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นจะถามตัวเองว่า ในการลงทุนแต่ละครั้งเนี่ยเราเจ็บสุดได้แค่ไหน แค่ไหนคือที่เรารับไหวก็จะไม่พยายามทำเกินความสามารถในการรับความเสี่ยงความสามารถในการทนกับความเจ็บได้นะครับนะเพราะว่าถ้ามันเกินไปแล้วถ้าเกิดมันมีความเสียหายเกิดขึ้นจริงๆแม้ว่ามันจะเป็นเปอร์เซ็นต์เพียงเล็กน้อยแต่ถ้ามันเกิดเนี่ยมันอาจทำให้การเงินเราพังหรือว่าการเงินครอบครัวเราเสียหายไปด้วยนะครับ สำหรับพี่พี่เป็นคนไม่ได้ลงทุนอะไรเก่งมากนะครับเพราะฉะนั้นพี่ไม่เชื่อว่ามันหมายถึงการที่เราลงทุนแล้วทำกำไรได้มากกว่าคนอื่น เพราะการทำกำไรได้มากกว่าคนอื่นเนี่ยมันมีช่วงเวลาของมันบางทีคุณอาจจะชนะเขาบางทีคุณอาจจะแพ้เขา นักลงทุนที่ชาญฉลาดน่าจะเป็นนักลงทุนที่รู้จักตัวเอง คือรู้ว่าตรงนี้พอ ตรงนี้โอเคแล้ว นะครับแล้วก็ไม่พยายามทำเรื่องเสี่ยงจนเกินไปเพื่อที่จะเอาชนะหรือสร้างสถิติอะไรนะครับงั้นนักลงทุนที่ฉลาดที่สุดคือรู้จักตัวเอง ลงทุนตามกำลังตัวเองลงทุนตามความรู้ตัวเอง นะครับจุดวัดก็คือ เราสามารถนอนหลับได้อย่างมีความสุขนะครับไม่ต้องมาทุกข์ใจกับการลงทุนที่เราใส่เงินไปแล้ว คนแบบนี้น่าจะฉลาดที่สุดครับ จริงๆไม่ต้องถึง 5 ปีนะเดาว่า 3 ปีต่อจากนี้เนี่ยน่าจะมีความเปลี่ยนแปลงสูงมากเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับธุรกิจต่างๆที่เป็น old economy traditional economy เนี่ยกำลังจะแย่ ในขณะที่เป็นพวก new economy ก็คือธุรกิจที่ไปมีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะครับน่าจะโอ้โห ยกชุดเลยนะครับเติบโตกันแล้วก็ เครื่องไม้เครื่องมือทางด้านการเงินก็จะเปลี่ยนหน้าตาไปโลกจะเข้าสู่ cashless จริงๆแล้วนะครับเรากำลังจะไม่ใช้เงินสดหรือเงินที่เป็นธนบัตรหรือเหรียญกันจริงๆเครื่องไม้เครื่องมืออย่างเช่นสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับน่าจะเข้ามาผนวกรวมกับสินทรัพย์ทั่วไปมากขึ้นนะครับพูดถึงความเปลี่ยนแปลงเนี่ยเร็วแน่ เยอะแน่คนที่ไม่ศึกษาคนที่ไม่รู้เรื่องจะถูกทิ้งไว้ให้อยู่ข้างหลังเยอะเลยนะครับแต่ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนพี่ยังเชื่อว่าหลักหรือแก่นของการลงทุนจะไม่เปลี่ยนการให้ค่าของสินทรัพย์ใดๆการเติบโตของสินทรัพย์ใดๆจะยังเหมือนเดิมนั่นก็คือเมื่อไหร่ที่มีคนต้องการ เมื่อไหร่ที่สินทรัพย์นั้นมีความเติบโตในเชิง ตัวสินทรัพย์ที่อยู่ข้างหลังนะครับอย่างเช่นธุรกิจนี้โตหุ้นเขาก็ต้องโต นะครับแต่มันก็จะมีตัวอื่นๆเข้ามาอย่างเช่นพวกสินทรัพย์ดิจิตอลก็คงคิดว่าผันผวนเปลี่ยนแปลงรวดเร็วแต่ ยังสามารถจับหลักเดิมๆในการเลือกลงทุนได้ ถ้าถึงตรงนั้นเลยฮะ จริงๆคิดว่าคงเหมือนเดิมแหละเนาะเหมือนเดิมแหละเพราะว่า เราก็คงกินข้าวจานเดียวอิ่มเหมือนเดิมนะ <laughs> แล้วก็นอนวันละ8ชั่วโมงเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคิดว่า อาจจะมีความสะดวกสบายในชีวิตมากขึ้นนะครับมีความสุขมากขึ้นแล้วก็น่าจะแบ่งปันคืนสู่สังคมได้มากขึ้นด้วยนะครับ ต่อให้มีเงินมากแค่ไหนครับก็ยังต้องลงทุนอยู่นะครับใช้คำว่าการลงทุนมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตดีกว่าอย่าไปเป็นอีเวนต์นะต้องมองว่ามันเป็น ส่วนหนึ่งที่จะขับเคลื่อนชีวิตเราไปนะครับยังไงก็ต้องลงทุนครับ คือไอดอลเนี่ยน่าจะเป็นส่วนผสมนะฮะคือเราคงจะมีไอดอลหลากหลายรูปแบบนะไอดอลในเรื่องของวิธีการหรือหลักการการลงทุนอะไรเงี้ยนะครับถ้าอย่างเป็นหุ้นเนี่ยก็จะมีวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับหรือดร.นิเวศนะครับที่เรารู้สึกว่า เป็นไอดอลในเรื่องของวิธีการหรือหลักการนะครับในการลงทุนนะครับซึ่งเราก็จะ ทำตามเขาอ่านหนังสือเขา <laughs> เลียนแบบเขาใช่ไหมแต่ว่าไอดอลในการใช้ชีวิตเนี่ยหรือไอดอลในเรื่องอื่นๆเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนเนี่ยอันนี้ ไม่ได้มีเฉพาะเจาะจงเป็นพิเศษเรามีความรู้สึกว่าทุกคนเป็นคุณครูเราได้ในคนละแง่คนละมุมกันนะครับอย่างเมื่อกี้ยกดร.นิเวศกับวอร์เรน บัฟเฟตต์ปีเตอร์ลินช์เขาก็น่าสนใจนะครับเขาเป็นคนที่เชื่อภรรยาแล้วลงทุนนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จอันนี้ก็น่าชื่นชมนะก็เป็นไอดอลเราได้นะครับเพราะฉะนั้น ไอดอลเราอาจจะไม่ได้มีแค่หนึ่งครับแต่ว่าอาจจะมีไอดอลในแต่ละประเด็นในแต่ละเรื่องในแต่ละแง่ สุดท้ายเนี่ยสำคัญคือเราหาส่วนผสมให้เป็นสไตล์ของเรานี่คือสไตล์การลงทุนแบบโค้ชหนุ่มนี่คือการลงทุนสไตล์แบบของคุณ ถ้าเอาในยุคเริ่มต้นของพี่เลยเนี่ยครับที่อ่านหนังสือมาหลายเล่มแล้วก็รู้สึกว่า เล่มนี้ชอบจังเลยแล้วก็ ถือว่าเป็นแก่นในการลงทุนเลยนะครับก็ น่าจะมี Intelligent Investor นะครับอีกเล่มหนึ่งที่ชอบแล้วอ่านง่ายมากก็คือ ศาสตร์แห่ง Warren Buffett ชอบเล่มนั้นแล้วก็อ่านทบทวนหลายรอบเพราะว่า หลักการลงทุนของตัวเองเนี่ยเวลาเราซื้อหุ้นเราอยากจะเป็นเหมือนเจ้าของกิจการ เพราะฉะนั้นในเล่มศาสตร์แห่ง Warren Buffett เนี่ยมันพูดในมุมว่า ถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการเราควรจะมองหุ้นของเรายังไงเราควรจะดูตัวเลขตัวไหน เราจะใส่ใจกับข่าวสารอะไรต่างๆมากน้อยเพียงใดนะครับเพราะฉะนั้นเล่มนั้นเป็นเล่มที่อ่านมากกว่า1รอบแล้วก็อ่านแล้วทะลุมากก็เลยจะเป็นเล่มที่ มักจะแนะนำให้คนรุ่นใหม่ๆอ่านเพราะว่าถ้า Intelligent Investor มันจะหนามากนะครับ <laughs> แล้วก็ถ้าแนะนำไปเดี๋ยวบางคนจะท้อแต่เล่มนี้ก็อ่านโอเคเลยแล้วก็อีกเล่มหนึ่งที่เหมาะกับคนเริ่มต้นก็เหนือกว่า Wall Street นะครับมันสอนเรื่องของการหาทรัพย์สินเพื่อการลงทุนอย่างง่ายๆหาหุ้นลงทุนแบบง่ายๆดีนะครับถ้าเป็นในยุคพี่ตอนเริ่มต้นก็ 2-3 เล่มนี้ครับผม สำหรับการลงทุนในยุคใหม่เนอะซึ่งเดี๋ยวนี้เปิดโซเชียลเราก็เจอแล้วนะเรียกว่าคนใกล้ตัวเราก็ลงทุนทั้งหมดเนี่ยหัวใจสำคัญอันดับหนึ่งเลยก็คืออย่าลงทุนตามคนอื่นนะครับทุกครั้งที่คนเราเอาเงินไปวางไว้ที่ใดเนี่ย วัตถุประสงค์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน2ความเข้าใจในตัวทรัพย์สินตัวนั้นเนี่ยก็ไม่เท่ากันนะครับบางทีเราซื้อหุ้นตัวเดียวกับเขาเขาออกก่อนเรานะแค่นี้ผลลัพธ์ก็คนละแบบแล้ว อันที่3ก็คือเรื่องตัวเงินเรื่องความสามารถในการรับความเสี่ยงบางคนเขาลงสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยเขาอาจจะทนความเจ็บปวดได้ <laughs> เสียหายไม่เป็นไรแต่เราเนี่ยอาจจะไม่ไหวไม่ได้เพราะฉะนั้นในยุคที่ทุกคนเชียร์ให้ลงทุนนะครับบางทีอาจจะเชียร์ทั้งทางตรงบางเชียร์ทางอ้อมก็คือฉันลงไอ้นั่นฉันลงไอ้นี่แล้วเราก็ตื่นเต้นไปด้วยเนี่ยย้ำเลยว่าอย่าตามกันนะครับพยายาม มีสติในการลงทุนนะครับมีความรู้ในสิ่งที่เราจะใส่เงิน เงินหามาได้ยากนะครับ เวลาเราต้องมาอดออมเพื่อเหลือมาลงทุนเนี่ยก็ยังเป็นอีกขั้นหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกและสุดท้ายถ้าเราเอาเงินไปวางโดยที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยไปตามคนอื่นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่อันตรายมากเพราะฉะนั้นอยากให้ศึกษาเยอะๆมีสติเยอะๆนะครับแล้วก็เลือกรูปแบบการลงทุนให้เหมาะกับตัวเอง ดีที่สุดไม่ใช่ทำกำไรมากที่สุดแต่ทำให้คุณนอนหลับฝันดีสำหรับในยุคต่อจากนี้เนี่ยการลงทุนมันจะเป็นศาสตร์ที่เราไม่รู้ไม่ได้ เราไม่ลงทุนก็คงไม่ได้นะครับความรู้ทางด้านการเงินจะมี4เรื่องพี่จะพูดเรื่องนี้เสมอก็คือหารายได้ใช้จ่ายออมแล้วก็ลงทุน ยุคแต่ก่อนเนี่ยเราลงทุนไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอัตราผลตอบแทนของการออมเนี่ยมันสูง นะครับแต่ยุคใหม่เนี่ยเราไม่ลงทุนไม่ได้ ทีนี้เมื่อความลงทุนเรื่องของการลงทุนมันมีความจำเป็น สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องมีความรู้ก่อนเสมอนะครับเตือนนิดนึงเพราะว่าเรากำลังอยู่ในยุคที่โซเชียลมีเดียเนี่ยโอ้เวลาแห่แหนอะไรกันเนี่ยก็จะเชียร์ไปนะครับพยายามมีสติในการลงทุนนะครับใช้ความรู้เป็นตัวนำนะครับสิ่งที่อยากจะย้ำก็คือความรู้เนี่ยช่วยสร้างโอกาสในการเพิ่มผลตอบแทนได้ อีกมุมหนึ่งความรู้ช่วยลด นะเรื่องของความเสี่ยงนะครับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้นะครับเพราะฉะนั้น high understanding high return ครับถ้าคิดจะเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จความรู้คือหัวใจที่สำคัญที่สุดนะครับ